วังทองระยับจับเวหา ดุจเทพเนรมิตงามวิไล ทรัพย์สินอารามพระไกลไกล มีเรื่องรายข้า สายหมอกบางบนลอยอ้อย ทิวไม้อ่อนเอ็นเรียงรายถิ่นท้องฟ้าแจ่มจ้าดังมันดิน สวรรค์บนดินงามเอ่ยพระนครคีรี จรัสสี วิมานธานีคู่แดนไทยมรดกงามล้ำจรัสไกลสืบกาลนานมีจางลา สายหมอกบางบนลอยอ้อยอิง ทิวไม้อ่อนเอ็นเรียงรายถิ่นท้องฟ้าแจ่มจ้าดังมันดิน สวรรค์บนดินงามเกินฝัน อารยธรรมสีรุ่งเรืองงามสถานเมืองแห่งวิญญาณบรรพกาลผ่านฟ้าไม่แปรปราน สิ่งเดชการไม่รู้เลือน พระนครคีรี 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 พระนครคีรี
ขอขอบคุณ พิพิธภัณฑสถานพระนครคีรี กรมศิลปากร จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ โรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี บริษัท Into VR จำกัด บริษัท Ecosys Management จำกัด สตูดิโอสอนการแสดงแอคเพลย์ บทละคร ธนาชลิตสุสุทธิ ที่ปรึกษาบท อาจารย์ทวีโรจน์กลั่นกล่อมจิต กำกับการแสดง ธนพัฒน์กฤษวงศ์สวัสดิ์ กำกับเวที วัชราพรวิริยะสุภกิจ กำกับแสง ปวริศรจิวานานนท์ กำกับลีลา สหรัฐปัตตยุรักษ์ นักแสดง อาจารย์สุภวัฒน์คนมั่น อาจารย์ธนชลิตสุดสุทธิ นายจิรพัฒน์กล้าหาญ เด็กชายศิรวิทย์หงยนต์ การแสดงจาก โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราช โรงเรียนคงคาราม โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเพชรบุรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สายหมอกเบาๆลอย